สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ เมื่อนี้สอพาโชคก็มาพบกับพี่กับน้องคือเก่าแล้วครับสิพาพี่น้องไปเที่ยวอีสานใต้ครับ เอาพี่น้องก็ตามสอพาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปเที่ยว วัดปูปะท้ายครับซึ่งขณะนี้ ทีมงานอีสานใต้ครับเพิ่นอยู่ที่วัดปูปะท้ายครับ ซึ่งเมื่อนี้อาจมีที่เด็ดครับ จังใดพี่น้องก็ตามสอพาโชคมาครับมาฟังน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันครับว่าเมื่อนี้ แนวทางสิเป็นจังไดครับ อันดับแรกนี่ ทีมงานเพิ่นก็มาพอกับคุณตาครับคุณตาท่านหนึ่งเพิ่นก็มาวัดคือกันครับ อ่าตอนนี้ก็บ่ยังบ่ท่าน เอ่ยนามเพิ่นเนาะครับขอเรียกเพิ่นว่าคุณตานิรนามก็แล้วกันเนาะครับ เพิ่นก็ บอกว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันว่าปู่ที่ตายไปแล้วนะครับ มาบอกหวยครับมาบอกหวยเพิ่นส่วนสิเป็นจังไดพี่น้องก็ตามมาฟังเบิ่งนำกันครับ ว่าเพิ่นมาบอกได้ตัวใดครับเพิ่นมาบอกว่าจังไดครับตามสพระโชคมาครับพี่น้องครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ก็สพระโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากทีมงานอีสานใต้ครับก็ต้องขอขอบคุณ ออนซอนถิ่นอีสานคนกับช้างบ่าวอีสานทิศจันทร์ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยครับทีมงานอีสานใต้ครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็มาฟังนำกันเลยครับว่าแนวทางสิเป็นจังไดครับ
สวัสดีสุภูทุกคนเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่สำลีสวัสดีคุณยายฝันแม่น
เอากล้วยลงเด้อเอาเอาหยัง
สวัสดีเด้อ
เอาด้วยอันนี้ใส่เสียงเอาด้วยนี่ออกแม่เอาด้วยนั่นสิเทียบให้เพิ่น
สวัสดีครับคุณยาย
อันนี้เอาไปไว้วัดทั้งวัดแม่นบ่แม่
เออเอาไปไว้จังหวัดไหม
มามามาอันนี้อันอัน
กำลังเดินทางมาหอดมาถึงนะครับ
โอ้เอาไว้ได้หันสิเอาเอาไปใส่กัน
พูดกระติงอันนี้เล่าเดียวติงดอกไม้
อันมากอกก็เอาซะเด้อนั่นเอาเอา
กล้วยก็แล้วแต่สิมา
ใจเอา ไปใส่เอามากอก
กล้วย
ใส่
ครับผมกับเบิ้งครับผมมีรถนะครับ เดินทางมานะครับมาหาปูกันหลายนะครับเนาะนะครับ มาหาปูปูให้ปูเบิ้งเบิ้งดวงเบิ้งหยังนะครับ ผมนะครับ ปูก็ติดแขกรับแขกอยู่นะครับ โอ้ พี่พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
รวยบ่
ฮะ
ฟังหันรวยบ่
หันรวยบ่วะเตีย บ่ได้รวยแล้วบ่ได้ซื้อเนาะ
เนาะ
นี่พ่อซื้อบ่สนะ หืม
ซื้อมาซื้อ ศูนย์สี่เจ็ด
หืม
มันออกศูนย์สามเจ็ดเนี่ยว่า
อืมนี่พ่อนี่พ่อซื้อศูนย์สี่เจ็ด
เป็น เออ
อ๋อปิดแต้มเดียว
อืม
เสียดายเนาะ
โอ้ยไอ้ฝันอันนี้แม่
หืม พันไหน
สิบอกให้เด้อจำไว้นะ
พันว่าจังไหนครับ
ฝันว่าไอ้หลวงพ่อกองที่ตายแล้วบ้าน
หืม
บ้านอีเม่งแม่แล้วตายได้สี่ห้าปีเลย
หลวงพ่อกอง
เออ
บ้านอีเมง
อืม
พ่อไอพ่อฝันเห็นเพื่อนบ่
ตอนนี้ฝันเห็นเพิ่นฝันว่าเราไปนั่ง
อืม
ไปนั่งขอไอ้เลขกับพระองค์หนึ่ง
อืม
พระองค์นั้น ก็อายุพ่อๆกันล่ะก็ว่า
อืม
เดี๋ยวเบิ่งแล้วเอ๊ะเป็นยังไงนอ มันคือมานั่งพ่อหลวง ฮะ
ครับ
บัดนี้พ่อหลวงพ่อไอ้ อันนั้นเรานั่ง นั่งไปนั่งมาครับเราก็บอกว่าแล้วแล้วนั่งหันหน้าเขาหากันจังซี่
ครับ
องค์องค์นั่งเอาเลขหันหน้าทางนี้ องค์ไปขอนี่ นั่งเอียงเอียงเลยนะ แล้ว พอหลวงพ่อองค์นั้น โดนเติบแล้วบอกว่าเลขงวดนี้มาแล้วเด้อวะนะ
อืม
เลขงวดนี้ออกศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์วัน
ศูนย์แปด หลวงพ่อเราบอกเฮ้ยในความฝันพอ
หลวงพ่อ แล้วว่าอยู่ ไอ้บอกบอกหลวงพ่อกองที่นั่งเบิ่งอยู่นะ
โอ้เขียนให้เนี่ยพอเขียนให้นี่
อืม
เขียนเขียนให้เนี่ยพ่อนี่เขียนให้เขียนให้นี่เขียนใส่กระดาษนี่
หลวงพ่อกอง
ในอันนี้คือในความฝันบ่ครับพ่อ
ฝัน
ในความฝัน
ในความฝัน
เออ
อืม ความฝันหลวงพ่อที่เพิ่นได้มรณภาพไปแล้ว
เออ
ครับ
เพิ่น มรณภาพไปแล้ว
เพิ่นมาเข้าฝัน
สี่ห้าปีแล้วเออ
อืม
เอาหลวงพ่อโอ้ยห้องขึ้นหลวงพ่อองค์นี่หลวงพ่อกอง
อืม ห้องจังไดก่อน
ห้องโอ้ยขึ้น
ห้องโอ้ยขึ้นเลย
เลขผมตัวนี้ศูนย์แปดนี่ว่าสันว่า
อืม
แต่หลวงพ่อองค์นั้นมัน มันสิออกลางไหนเราว่าสัน
ครับ
หลวงพ่อ
อืมมันสิออกลางเด้ว่าติ
มันสิออกลางเลขตัวนี้พะเนาะ
อืม อ่ะเบิ่งครับผม พ่อเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้บ่ครับ
ใหญ่ปานนี้ตัว
อ๋อใหญ่ๆได้ไหมครับผมเอาเต็มหน้า
นี่ตั้งให้เลย
เอาเต็มหน้ากระดาษเลย
อันเต็มหน้า
เนี่ย
เอาตัว
ก็ได้
เต็มหน้ากระดาษเลยพ่อ
ใหญ่ๆเต็มหน้ากระดาษเลยครับตัวใหญ่พี่น้องกันเลยตัวใหญ่ๆเลยครับ เออเออนั่นล่ะ
เออ
โอ้ยมาบอกงามเดี๋ยวนะ
นั่นล่ะบ่งามบ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นมัก
เพิ่นเห็นดูเพิ่นว่าเป็นเลขศูนย์อยู่ดอก อ๋อนี่ตัวเดียวแล้วบ่ครับพ่อ
เดียวเดียว
ตัวเดียวเลย อืม
โอ้ยมันเลขผมตัวนี้คนว่าหลวงพ่อกอง
อืมเอาตายไปแล้วมรณะไปแล้วพระบ่ครับ
เออเราตายไปสี่ห้าปีแล้ว
อืม
หลวงพ่อนี่ บัดนี้เอ๊ะเป็นอย่างว่าฝันเห็นเราเนาะ คือเราว่าบอกโชคบอกหมานให้บ่จังเลย
อืม
ก็เลย ศูนย์แปด
อืม
แต่ว่าหลวงพ่อองค์ที่นั่งเอานั่นบอกว่า
กินแล้วครับแม่
ครับ
มันที่ออกลางเด้ตัวนี้มันว่า
กินแล้วจ้า
มันสิออกลาง
สนาเออ ว่าเท่านั้นล่ะ
โอ้ อ่ะล่างเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อืม
ในความฝันออกว่ามันจะออกล่าง
เออ
ศูนย์แปด
หลวงพ่อผู้นั่งเรานั่นล่ะเพิ่นบอกมันเถอะ
อืม ครับ
แต่หลวงพ่อกองนี่ห้องคือโอ้ยมันเลขผมตัวเนี่ย
อืม
เลขผมถือมาแต่ หลายปีดีดักแล้วมันว่ามันจะมาออกอีกมัน
ครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดนะพ่อเนาะ
เท่านั้นล่ะ
เป็นความฝัน
เป็นความฝัน
ของหลวงพ่อ แล้วก็ฝันเห็นหลวงพ่อที่มรณาไปอีก สี่
หาหกสี่ห้าปีแล้วล่ะ
ประมาณสี่ห้าปีแล้วเนาะ
เออ
ครับก็ลองเอาไปพิจารณาเด้อนะครับเป็นความฝันของ คุณพ่อนะครับเนาะฝันเห็น ว่าหลวงพ่อบอกนะครับ เลขมาที่ออก ศูนย์แปด
อืม
ล่างเด้อไม่นบ่ครับ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าล่างเด้อเพิ่นเพิ่นว่าเลขตัวนี้มันที่ออกล่างเด้อเพิ่นว่าซั่น
โอ้เลขมันเลขตัวนี้มันสิออกล่าง
เออ แต่ว่าบนคือบ่บอกซั่นดอก <laughs> บอกแต่นั้น
อืม บอกแต่ล่างตัวเดียวเนาะ
เออ
บอกตัวเดียวใช่ไหมบอกศูนย์แปด ตัวเดียวแล้วบอกพ่อ
ตัวเดียวบ่มีว่าตัวอื่นอีกนะ
ถ้าเขาจะเอา ตีเป็นสามตัวตีมันได้ดีเฮ้พระนะ
จักแล้ว แต่ว่ามันที่ออกกลางนี่ก็คือสองตัวสองตัว เพิ่นว่าเท่านั้นเนาะ
ครับ
ล่างก็มีสองตัวเท่านั้นละ
ครับว่าจะได้สามตัวนี่แหละ
เออ
โอ้สามตัวพี่น้องก็ไปจับเอาพระ
อืมพระ
พระน้ำหยังก็จับเอาตัวเนาะ
พระน้ำน้ำเก่าแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วจริงๆพระสององค์นั่งหันหน้าใส่กัน
พระสององค์ว่า ผู้ผู้ผู้นั่งเอาเลขนี่ ผัดนั่งอยู่ทั้งนี้
อืม
ผู้มาขอเนี่ยเป็นพระที่ตายไปแล้วล่ะ
อืม
มันนั่งอยู่ทั้งนี้นั่งยังเสียนั่งเอียงเอียงยังเสียล่ะ
อ่านั่งหันหน้าเข้ากันบ่ครับ
เออเขาหากัน หนาเพิ่นน่ะ
อืม
แล้วก็ เพิ่นเนี่ยผู้ พ่อเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี่
อืม
ศูนย์แปดเด้อ
ครับ
เพิ่นนี่ไอ้ผู้ไปนั่งขอเนี่ยไปโอ้ยเลขผมตัวเนี่ยศูนย์แปดเนี่ย
อืม เพิ่นห้องขึ้นยังแห้งนะบ่
เออห้องขึ้นบางอย่างแห้งเลยเลขผมตัวเนี่ยนะ
อืม
ผมรวยย้อนศูนย์แปดนี่บ่น้อยเพิ่นนะ
อืม
นี่สิมารวยอีกระบอกเพิ่นว่าซั่นจงเสียงเพิ่นเว้ากันนั่นออก
เลขเลขศูนย์แปดนี่ ออกบ่อยบ่เหรอ
จักแล้ว
เลขศูนย์แปดนะ
ศูนย์แปดนี่โดนเติบแล้ว
โดนๆนี่ครับจะออกศูนย์
โดนอะไรเนาะ
ล่าสุดก็มีศูนย์เจ็ด
อืมศูนย์เจ็ด
แต่ก็บ่แน่ครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดแล้วก็มีสิทธิ์เข้ามาสุดทางเหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่ะก็เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือแนวทางของคุณตานิรนามครับ เพิ่นฝันได้ตัวเดียวเม็ดเดียวครับพี่น้องครับ พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นครับพี่น้องครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดเนาะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้สอพระโชคเสมอมาครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดี ทุกผู้ทุกคนครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้มีอายุวรรณะสุขภละครับ ให้โชคดีให้ร่ำรวยให้รวยรวยเฮงๆทุกผู้ทุกคนครับให้ถูกหวย รางวัลที่หนึ่งครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ทุกผู้ทุกคนได้ครับเด้อ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ